ตอนนี้พิธีการเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเจอกันอีกคลิปหนึ่งครับผมกับนันทวันภาพยนตร์นะฮะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า สาม ห้า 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 เก้า นะครับผม ตอนนี้ Sound Engineer เปิด power ทุกแท่นแล้วนะครับพร้อมที่จะ sound check ครับครั้งแรกครับ ตอนนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีครับพี่น้องนะฮะเพราะว่า งานใหญ่ครับวันนี้นะฮะอุโบสถสวยมากเลยครับผมนี่นะฮะแล้วก็มีบวชพระใหม่ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เลยอ่ะ ได้เวลาลองเสียงแล้วครับผมปกตินี้จะลองตั้งแต่ห้าโมงครึ่งนะครับผมแต่วันนี้ ติดพิธีการอยู่นะครับทางด้านแสงสีเสียงตอนนี้ผมดึงทางด้านภาพให้ดำ ลดแสงให้น้อยที่สุดนะไม่ใช่ดำสิ <laughs> อ่ะยังไงก็เข้ามาแล้วถอดรองเท้าถอดกางเกงด้วยนะฮะ <laughs> เออช่องอะไรทำไมต้องถอดรองเท้าถอดกางเกงนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเร่งแสงให้ดูหน่อย นี่นะฮะเร่งแสงเพิ่มอีกก็ได้นะครับผม อ่ะตอนนี้ Sound Engineer พร้อมที่จะจวดแล้วครับผมกับชุดพลัง power ที ห้าพันห้าร้อย Turbo ทั้งหมดหกแท่นครับผม ขับเบสยี่สิบสี่ดอกครับพี่น้อง channel ละสี่ดอกครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ไฟแสงสีเสียงนะครับ อ่ะตอนนี้ก็ ติดตั้งทางด้านเพลงแป๊บหนึ่งนะครับก็พร้อมที่จะ sound check นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เอฟ ซี นะครับที่เสร็จจากพิธีการบวชพระใหม่ครับผมโอ้นะ จะนับบัตรมาเดี๋ยว ผมเก็บบรรยากาศพูดคุยไปเรื่อยๆแล้วกันรอทางด้านหน่วยหนังปล่อยเสียงนะครับ ตอนนี้พร้อมแล้วครับผม ลั่นแน่นอนงานนี้ครับ โอ้ เอฟ ซี มาแล้วครับผมโอ้นะนี่ครับ เอฟ ซี เริ่มทยอยมาแล้วครับผม แจ๋วเลย <laughs> นะ อ่านะครับเดี๋ยวผมเปิดแสงอีกนิดนึง ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูฝั่งโน้นนะครับ อ๋อนะฮะวันนู้น ฝากติดตามช่องพี่พิพัฒน์ด้วยนะครับผม นี่นะ สวยงามเลยครับผม ตอนนี้ทีมงานก็ทยอยเอาจอขึ้นแล้วนะครับบรรยากาศช่วงนี้เดี๋ยวรอ sound check แป๊บหนึ่งครับพี่น้องนะพูดคุยกันก่อนนะครับ เดี๋ยวรอทางด้าน sound engineer ก่อนนะครับ อู้เจ๋วเลยครับพี่น้องนี่นะ สวัสดีไอ้หนุ่มไฟแรงด้วยนะฮะ <laughs> นะฮะ เออไลฟ์สดด้วยนั่นนั่นนั่นน่ะมีช่องยังนี่จะได้ฝากกดติดตาม มีแล้วใช่ไหมเอ้ยนี่อย่าลืมกดติดตามให้น้องเขาด้วยนะครับผมไอ้หนุ่มฝั่งวูฝั่งนู้นสาวๆมาแล้ว นายมาแล้วนู่น <laughs> โอ้เดี๋ยวไปดูก่อน ฮะไหนไหนช่องไหนช่องไหน นี่นะครับผมชื่ออะไรนะ คุณชายอาร์ตนะครับ ตอนนี้มีผู้ติดตามทั้งหมด แปดสิบเก้า คน นะฮะอันนี้จะเป็นทีมงานหน่วยนะครับผมอย่าลืมไปติดตามให้น้องด้วยนะครับ ต้องถอดรองเท้าไหมเข้าช่องนี้เนี่ย อ๋อไม่ต้องถอดโอ้ของพี่นี่ถอดทั้งกางเกงแล้วก็รองเท้า <laughs> นะครับ อ่าบรรยากาศช่วงนี้ก็นี่ครับโอ้ยายกุยเลยเหรอแน่นั่งมันเต้นชายทีโอ้ยายหมดเลยเด็กเลย <laughs> นะโอ้ยายเขายังไม่ได้ลองเสียงเลยยายนึกว่าจะฉายหนังแล้วนี่ตอนเปิดเสียงระเอิญแน่นอนเลย อ่ะบรรยากาศครับผมเสระเสรกขเมยืงบอปูเนยนะเนื้อมือนังบาดนี่ไฮเวียนะมึงจะนับเลยหมดเลยยึดเลยนะครับ นี่นะตอนนี้แฟนพันธ์แท้เริ่มทยอยกันมาแล้วครับผม เยอะมากครับผม นี่นะฮะ พร้อมลั่นพร้อมลั่น เดี๋ยวรอสักครู่ครับผม เอยูเลยนะตัวมือแต่ฉันได้ sound engineer ก็ได้มันเบอร์นะมาน้อง <laughs> นะครับ อ่ะนะครับผมอ๋อ sound engineer บัตร น่ะตัวขนาด <laughs> นะสักครู่หนึ่งครับโอ้โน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 ครับ พร้อม sound check ครับพี่น้อง รอสักครู่นะครับ อ่ะดันสไลด์แล้วป้าเดี๋ยวเราไปหาตำแหน่งดีๆหน่อยครับผม ตรงนี้มั้งเนาะ โอ้วันนี้ไม่ได้มีไม้กันสั่นนะครับ มาปล่อยเสียงแล้วครับ ตอนนี้เบสมาแล้วครับผม มาเดี๋ยวผมไปยืนด้านหลังก่อนนะฮะ หาตำแหน่งดีๆหน่อย โอ้ เอฟ ซี
เอออะไรนี่ไปงั้นเลย
สวัสดีครับผม
ผมติดตามพี่ตลอด
โอ้ครับผมถอดรองเท้าเข้าไปรับชมด้วยนะครับ
ครับ ไอ้หนุ่มปากแดงครับผม
โอ้ขอบคุณมากเลยครับผม โอ้วันนี้มี เอฟ ซี ด้วย อ่ะบรรยากาศที่นี่ลองเสียงนะครับผม ใช่ครับผม
พรุ่งนี้ไปไหนพี่พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ผมงานดีเจอยู่ทวีชัยภาพยนตร์ครับผม นี่ครับผมอ่ะบรรยากาศช่วงนี้ลองเสียงนะ ครับผมถ่าย YouTube โอ้มาคนเดียวครับผมหลงด้วยครับผมวันนี้นี่นะครับ อันนี้
ผมไม่ผมติดตามพี่ตลอดเลย
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับผม
เอฟ ซี พี่เลย
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับผม ครับผม อ่ะลองเสียงแล้วครับ โอ้ลุยจีนะครับ โอ้เบสมาแล้วครับตอนนี้ <laughs> โอ้ลุยจีนับ โอ้สะเทือนเลยครับพี่น้อง อันนี้ปล่อยยังไม่หมดนะ ปล่อยเบสแค่สามแท่นเองครับ โอ้ โหลุจนาบ โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้อง นี่นะครับ โอ้นะ ได้ใจจริงๆเลยครับผมอ่ะเริ่มลองเสียแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้ดันเบสหมดแล้วนะครับ จัดเต็มจัดเต็ม <laughs> หลังคารถไอติมจนสั่นอ่ะ <laughs> ลุยจินฮาบ
พี่พี่
ครับผม
ไอไอติมปากแดงครับผมหน่อย
ไหนไหนครับ อ๋อ นี่ครับผม ไอติมปากแดงนะ
ครับผม
อ๋อ ไหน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 ดูหน่อยสิโอ้ เอฟ ซี ด้วยนี่นะครับผม ใครเจอร้านนี้ก็อย่าลืมอุดหนุนกันด้วยนะครับผม
นี่ครับไอติมปากแดงครับผม
เอ อนี่ครับผมโอ
สวัสดีครับไอหนุ่มผมเขียวครั้บสวัสดีครับ
นะ โอ้ เพลงแรกน่าจะเจอลิขสิทธิ์ครับผมพี่น้อง <laughs> อ่ะ ผมจะโจรลิขสิทธิ์ไหมนี่ โอ้ คลิปนี้ผมเอาแค่นี้ก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์